เรื่องแค่เขตลิขิต ตอนที่สิบเอ็ด มีอะไรเหรอครับพี่เขต สงสัยพี่ต้องขอกลับก่อนนะครับ อ้าว คุณพ่อเพิ่งจะชวนร้องคาราโอเกะเองนะครับ ถามถามหน้างอแงเหมือนไม่อยากให้ผมกลับ แต่ผมคงจะใจอ่อนไม่ได้อีก เพราะไอ้ลูกหมาในแชทมันสำคัญกว่า น้องไทม์ไม่กวนพี่สิคะ พี่คงมีธุระ คุณแม่ปรามเอาไว้ ไทม์จึงยอมพยักหน้าหงึกงัก กลับก็ได้ลูก ดึกแล้วด้วย ไว้วันหลังค่อยมาหาแม่ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะทำอาหารไว้ให้ทานเยอะๆเลย งั้นไทม์เดินไปส่งที่รถนะครับ ครับ ผมบอกลาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ไทย และเดินไปที่รถพร้อมกับไทม์ ขอบคุณพี่เขตมากเลยนะครับที่มางานวันเกิดคุณแม่ ไทม์ดีใจมากจริงๆ ไม่เป็นไรครับ พี่กลับก่อนนะ ในระหว่างที่ผมยืนคุยอยู่กับไทม์ โทรศัพท์ในกระเป๋าก็สั่นไม่หยุด แต่พอจะขึ้นรถอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้เอาออกมารับ เพราะคนที่โทรมาก็คงไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากไอ้ลูกหมาขี้งอแงนั่น ขับรถดีๆนะครับพี่เขต ถึงบ้านแล้วบอกไทม์ด้วยนะครับ ไทม์เป็นห่วง ครับ ผมแวะซื้อบะหมี่กับข้าวกล่องสำเร็จรูปที่ร้านสะดวกซื้อข้างล่างอพาร์ตเมนต์ติดมือไปด้วย เผื่อว่ามันจะไม่อยากกินบะหมี่ คนแบบตุลเดาอารมณ์เรื่องกินไม่ได้ เผลอๆมันอยากจะกินทั้งสองอย่าง ผมก็เลยต้องกันเอาไว้ก่อน ห้องตุลปิดไฟแล้ว ผมเลือกที่จะโทรหามันแทนการเคาะห้อง ทั้งๆที่ยืนอยู่ตรงหน้าห้องแท้ๆ แต่กลับรู้สึกว่าไม่อยากเคาะประตู ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอดคิดไม่ได้ว่าถ้ามีกุญแจเหมือนแต่ก่อนก็คงดี หรือแบบนี้มันเรียกว่าน้อยใจนะ เปิดประตูให้หน่อย ผมกรอกเสียงไปตามสาย คนในห้องไม่ได้ตอบอะไรกลับมา ยืนรอสักพักก็ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวภายในห้อง แล้วประตูก็ถูกเปิดออก กลิ่นแรกที่ปะทะเข้าหน้าเต็มๆ คือกลิ่นฉุนของแอลกอฮอล์จนต้องยกมือขึ้นปิดจมูก ตุลเปิดประตูเสร็จก็เดินเซเซกลับไปนั่งที่เตียง แล้วผมก็เดินตามเข้าไปจัดการเปิดไฟให้เรียบร้อย จึงได้เห็นสภาพของเจ้าของห้องที่นั่งตาขวางกอดขวดเบียร์มองผมอยู่ พอผมถอนหายใจใส่มันก็เมินหน้าหนียกเบียร์ขึ้นซด สรุปจากกริยาท่าทางก็คือกำลังไม่พอใจในตัวผมอยู่ ไหนบอกปวดท้องแล้วดื่มทำไม แทนที่จะไปกินข้าว ไอ้ลูกหมามันไม่ตอบคำถาม แต่มันกลับยกขวดเบียร์ขึ้นดื่มอีกอึกใหญ่เหมือนประชด ดูแล้วน่าจะยังไม่เมาเท่าไหร่ เพราะมันมีอยู่แค่ขวดเดียวในมือเท่านั้น ตอนนี้ผมต้องท่องยุบหนอพองหนอไว้ในใจ ไม่อยากทะเลาะกับคนขี้เมา ซื้อบะหมี่กับข้าวมา จะกินอะไร ถ้ากินข้าวเดี๋ยวจะเวฟให้ ไม่กิน ไหนบอกว่าหิว อิ่มแล้ว แดกเบียร์อิ่มอะนะ เออ ไปอาบน้ำไป เดี๋ยวกูเวฟข้าวให้ บะหมี่ก็มี เดี๋ยวเทใส่ถ้วยไว้ด้วย กูต้องรีบกลับบ้าน พรุ่งนี้มีประชุมกับรุ่นพี่แต่เช้า ผมพยายามทำใจเย็น ตุลมันเป็นคนคิดเล็กคิดน้อย ตอนนี้น่าจะงอนผมที่ผมไม่ยอมรับโทรศัพท์มัน รู้สึกผิดอยู่นิดๆ แต่ตอนนั้นแค่คิดว่าอยากขับรถให้ถึงที่นี่เร็วที่สุดก็เลยไม่ได้โทรกลับด้วย จะรีบกลับบ้านหรือจะรีบไปหาไอ้เด็กไทม์อะไรของมึงนั่นล่ะ เห็นลงรูปครอบครัวดูอบอุ่นดีนี่ เปิดตัวกับพ่อตาแม่ยายแล้วเหรอ พูดเพ้อเจ้ออะไรของมึง เมาแล้วมั้ง ผมเดินไปขยี้หัวมันด้วยความหมั่นเคี้ยวคนขี้ประชด กูจะกลับบ้าน จะห้าทุ่มแล้วเนี่ย <laughs> ฮืออะไร ไปอาบน้ำ จะอาบไม่อาบก็เรื่องของกู มึงรีบมึงก็ไปสิ ตุลจะเอายังไง อย่ามาขึ้นเสียงใส่กู แต่ช่วงนี้ผมก็แปลกจริงๆ พอตุลเริ่มเอาแต่ใจ ผมก็จะเริ่มเสียงดังก่อน อาจจะเพราะว่าเคยใช้กำลังมันได้ผล ก่อนที่มันจะงี่เง่าไปมากกว่านี้ ผมก็เลยใช้อารมณ์กับมันอีกแล้ว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขัดจังหวะในขณะที่ตุลกำลังเดือด มันกำหมัดแน่น มองผมด้วยสายตาโกรธเคือง เห็นท่าว่าวันนี้ผมไม่น่าจะได้กลับบ้าน จะทำยังไงกับชุดนักศึกษาละทีนี้ ฮัลโหลครับ พี่เขตถึงบ้านหรือยังครับ เสียงหวานที่ดังมาตามสายทำให้ใจผมเย็นลง ถึงแม้ว่าไอ้คนตรงหน้าจะน่าจับฟาดแค่ไหนก็เถอะ พี่แวะมาหาตุลน่ะ อ๋อ แล้วพี่เขตไม่กลับบ้านเหรอครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น ทามไปนอนได้แล้วเหนื่อยมาทั้งวัน ครับ ฝันดีนะครับพี่เขต ฝันดีครับ ผมบอกฝันดีน้องกลับแล้วกดวางสายไป โยนโทรศัพท์ไปบนเตียง แล้วก็เดินไปรื้อประตูตู้เสื้อผ้าหาชุดนอน อย่างน้อยๆ ก็ควรถอดกางเกงนักศึกษาไปผึ่งลมซะหน่อย พรุ่งนี้จะได้ใส่ซ้ำ ส่วนเสื้อก็ใส่ของตุล เพราะผมพอจะใส่ไซส์เดียวกับมันได้ มึงทำอะไร หาชุดใส่นอน นี่เสื้อนักศึกษามึงมีใช่ปะ ซักหรือยัง พรุ่งนี้กูต้องยืมตัวหนึ่งนะ ไหนบอกว่าจะกลับบ้าน ไอ้ลูกหมาเสียงอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด ที่แท้ก็อยากให้อยู่ด้วย งอแงอยู่ได้ บอกมาตรงๆตั้งแต่แรกก็จบ ดึกแล้วขี้เกียจขับรถ พรุ่งนี้กูก็จะได้ไม่ต้องรีบตื่น สรุปมีหรือเปล่าเสื้อ อืม มี เดี๋ยวรีดให้ มึงจะอาบน้ำก่อนหรือให้กูอาบก่อน นี่กูบอกมึงอาบน้ำรอบที่สามแล้วนะไอ้เน่า มึงมาเหนื่อยๆก็ไปอาบก่อนดิ กูนั่งกินเบียร์หมดขวดพอดี มันว่าพลางหยิบเบียร์ที่เหลืออยู่ค่อนขวดเตรียมพร้อมกระดกเข้าปาก ผมแย่งมาถือไว้เอง กินเบียร์หาอะไรอีก ไปกินข้าวนู่น เอามา ตุล ก็เสียดายอะ ไปกินข้าว กูจะกินบะหมี่ เออ จะกินอะไรก็กิน กินให้เสร็จก่อนกูอาบน้ำเสร็จนะ อย่าพูดมากนะ ตุลเดินไปหาถ้วยใส่บะหมี่ ส่วนผมก็เลือกหยิบชุดนอนของมันที่พอจะใส่ได้เข้าไปในห้องน้ำ วันนี้เหนื่อยจริงๆ หลีกเลี่ยงการปะทะน่าจะดีที่สุด หลังจากอาบน้ำเสร็จ ตุลก็เข้าไปอาบบ้าง ได้ยินเสียงมันออกมาตอนที่ผมกำลังจะเคลิ้มหลับพอดี เลยลุกขึ้นมาดูมันก่อน ว่ามันจะยอมนอนแต่โดยดีหรือไปเปิดเบียร์กินต่อ อะไร มองทำไม จะนอนก็ไปนอนดิ มึงก็มานอนได้แล้ว อย่าไปเปิดเบียร์กินอีกนะ เรื่องของกู แต่กูอยากนอน ก็นอนไปดิ กูห้ามเหรอ อยากนอนแบบมีมึงมานอนข้างๆด้วย หยอดวันละนิดจิตแจ่มใส ยิ่งเห็นมันเริ่มเก็บอาการไม่อยู่ผมก็เริ่มชอบ ไอ้หน้าแดงๆนั่นก็ไม่รู้ว่าเพราะเมาหรือเขินกันแน่ แต่ผมติต่างเอาว่าเป็นอย่างหลังก็แล้วกัน กูไม่ใช่น้องไทม์ เกี่ยวอะไรกับไทม์ <laughs> ปกป้องเก่ง ปกป้องอะไร ถอยไป กูจะนอน ปิดไฟสิ มีมือก็ไปปิดเองสิ ดูมัน น่าจะจับฟาดให้ก้นช้ำ ตัวเองเดินวนอยู่ในห้องแท้ๆ แทนที่จะเอื้อมมือไปปิด ยังจะมาโบ้ยให้ผมที่นอนแทบจะลืมตาไม่ขึ้นไปปิดให้อีก โดนตามใจจนเคยตัวเลยละสิ ก็มึงยืนอยู่อะตุล มึงก็เดินไปปิดไม่ได้หรอ ไม่ กูชอบนอนแบบเปิดไฟ เออ แล้วแต่ งั้นก็นอนแม่งงี้แหละ ผมน่ะไม่ใช่คนนอนหลับยากหลับเย็นอะไร จะนอนมุมไหน เปิดหรือปิดไฟผมก็นอนได้ แต่เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะเกิดปัญหา <sighs> หัวเราะอะไร นอนไม่หลับก็ลุกไปปิดไฟ กูไม่ได้นอนไม่หลับเพราะไม่ได้ปิดไฟ กูแค่ไม่ง่วง แถจนสีข้างถลอก ตายืดเยิ้มพร้อมนอนขนาดนั้น มองอะไร หันหน้าไปทางโน้นเลยมึงอะ ไม่ กูชอบหันทางนี้ กวนตีน ตุลว่าแล้วก็พลิกตัวหนีผม ยังคงนอนกระสับกระส่ายไปมาอยู่พักใหญ่จนผมเริ่มสงสารคนดื้อ จึงลุกไปปิดไฟให้ คราวนี้ก็นอนได้แล้วใช่ไหม เรื่องของกู หันหน้ามาฝั่งนี้สิ โอ๊ย นอนสักทีเหอะมึงอะ พูดมากอยู่ได้ มึงงอนกูขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าไม่คุยคืนนี้ก็คงไม่จบ ผมไม่แน่ใจว่าที่ตุลเป็นอยู่นี่จะเกี่ยวกับเรื่องของผมกับไทม์หรือเปล่า ถ้าใช่ ผมก็จะได้เคลียร์กับมันให้รู้เรื่องว่ามันจะเอายังไง ผมไม่อยากอยู่แบบอึดอัดไปมากกว่านี้ ทำไมกูต้องงอนมึง ก็นั่นน่ะสิ ทำไมกูถึงคิดว่ามึงงอนกู เรื่องไทม์ ไร้สาระ กูจะงอนมึงทำไม มึงกลับไปคืนดีกันแล้วนี่ ผมเอื้อมมือไปดึงตุลให้หันหน้ามาหากัน เราสองคนสบตากันในความมืด ผมเห็นน้ำใสๆที่คลออยู่เต็มดวงตาคู่สวยจากแสงไฟสะท้อนจากทางหน้าต่าง เกิดอะไรขึ้นระหว่างเรากันแน่ ทำไมการยอมรับเรื่องหัวใจมันยากอย่างนี้สำหรับคนที่เป็นเพื่อนกัน แม้แต่ผมที่เป็นคนเริ่มความรู้สึกยังไม่กล้าที่จะพูดออกไปก่อนเลย ร้องไห้ทำไม กูไม่ได้ร้อง กู <laughs> แล้วไอ้คนที่ปากดีว่าตัวเองไม่ได้ร้องทั้งๆที่น้ำตาคลอจนจะล้นก็ปล่อยโฮ สะอื้นสะอึกจนตัวโยน ร้องไห้งอแงเหมือนเด็กๆ ชิใจเย็นๆ กูฟังมึงอยู่นะ ผมรวบเอวตุลเข้ามาไว้ในอ้อมกอด ลูบแผ่นหลังสั่นเทาไปมา และบอกกับมันด้วยประโยคเดิมด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมฟังมันอยู่ อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเลย มึงดีกับน้องไทม์แล้วใช่ไหม ทำไมมึงคิดอย่างนั้น กูเห็นในไอจีน้องมัน มีแต่รูปมึง แล้วก็ที่เพจลง อ๋อ น้องลงรูปกูกับครอบครัวน่ะเหรอ วันนี้วันเกิดแม่ไทม์น้องเลยชวนกูไปด้วย ผมอธิบายอย่างใจเย็น ร้องไห้เรื่องนี้เหรอ เปล่า กูแค่น้อยใจมึง เรื่องอะไร มึงไปไหนมาไหนไม่บอกกูเลย ทั้งๆที่เราก็ปรับความเข้าใจกันแล้วอะ วันนี้กูก็ไม่รู้ว่ามึงไปบ้านน้องมันมา กูคิดว่ามึงกลับบ้านไปแล้ว แต่พอน้องมันลงรูปกูก็เลยลองทักไปหามึงดู ทักไปงอแงว่าหิวแล้วก็ปวดท้อง เรียกร้องสนใจให้ผมมาหาสินะ ยิ่งมึงกลับไปอยู่บ้าน มึงยิ่งห่างจากกู กูกลัวว่าสักวันมึงจะลืมกูไปจริงๆ ไม่มีเหตุผลอะไรที่กูจะลืมมึง ถ้ามึงกลับไปคบกับน้องไทม์ มึงจะยังมาหากูไหม แล้วกูจะยังไปบ้านมึงได้หรือเปล่า ถ้ากูกลับไปคบกับไทม์จริงๆ ระหว่างกูกับมึงก็ยังจะเหมือนเดิม มึงไม่ต้องคิดมากหรอก แสดงว่ามีโอกาสที่มึงจะกลับไปคบกับน้องมันจริงๆสินะ ตุลเลิกร้องไห้ไปแล้วแต่เสียงก็ยังคงสั่นๆอยู่ ผมไม่ได้รู้สึกดีเลยสักครั้งที่ตุลต้องร้องไห้เรื่องของผม แต่อีกใจหนึ่งผมก็รู้สึกว่าตัวเองสำคัญสำหรับมัน แล้วก็อดดีใจไม่ได้ ตุล ผมเชยคางคนที่นอนก้มหน้าก้มตา ไม่ยอมสบตา ขึ้นมามองใบหน้าหล่อนั่นให้ชัดๆ ใบหน้าที่ทำให้ผมตกหลุมรักไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว จนนาทีนี้ ผมทนแทบไม่ไหวที่จะต้องแอบรักมันอยู่เงียบๆ แต่ก็ยังไม่กล้าพอที่จะบอกความในใจกับมัน กูไม่มีวันกลับไปคบกับไทม์ แต่มึงดูสนิทกันมาก คนก็ลือทั้งมหาวิทยาลัย ตอนนั้นมึงไม่อยู่กับกู แต่ตอนเนี้ยมึงกลับมาหากูที่นี่แล้วนี่ กูไม่จำเป็นต้องไปสนิทกับใครแล้ว เขตไทม์จะสู้เขตตุลได้ยังไง มึงแม่ง สีหน้ามันดีขึ้นเยอะ ผมเห็นมันแอบยิ้มด้วย หายโกรธได้หรือยัง ไม่ได้โกรธซะหน่อย งั้นหายงอน ไม่ได้งอนด้วยเหอะ ไม่น้อยใจแล้วนะครับ เขตมึง แย่แล้ว ผมต้านทานแรงดึงดูดนี่ไม่ไหว เผลอยื่นปากไปสัมผัสกับตุลจนได้ จะให้ถอยตอนนี้ก็ไม่ทันซะด้วย ลมหายใจอุ่นๆที่ปะทะกัน ยิ่งทำให้ผมอยากสัมผัสมันมากขึ้น ริมฝีปากหนาที่มองด้วยสายตาดูกระด้างเล็กน้อย แต่ที่จริงแล้วมันกลับนุ่มไปหมด ยิ่งตุลมันไม่ผลักไสผมก็ยิ่งหยุดตัวเองไม่ได้ ผมวางมือบนใบหน้าของตุลในองศาที่เหมาะเจาะและสามารถประคองให้มันรับจูบได้ถนัดมากขึ้น ผมเริ่มซนมากขึ้นเมื่อหยุดตัวเองไม่ได้ พยายามสอดแทรกลิ้นเข้าไปสัมผัสความอุ่นภายในของอีกฝ่าย ตุลตอบสนองเป็นอย่างดี ดีจนผมรู้สึกว่าเราควรจะหยุด แล้วทำความเข้าใจกันก่อนที่มันจะถลำลึกไปมากกว่านี้ ตุล เราต้องหยุดก่อน มึงโอเคไหม กู กูรู้สึกดี แค่รู้สึกดีเพราะได้สัมผัสใช่ไหม เพราะเป็นมึงต่างหากเขต แค่เป็นมึง หมายความว่ายังไง อธิบายให้กูฟังมากกว่านี้ได้ไหม กูรู้สึกกับมึง รู้สึกแบบไหน แบบที่มึงรู้สึกกับกู ตุล กูรอมึงบอก แต่มึงก็ไม่บอก มึงก็รู้ว่ามันยังเป็นไปไม่ได้ แล้วถ้ากูบอกไปแล้วมึงไม่โอเคล่ะ กูเข้าใจ แต่ตอนนี้มึงรู้แล้วใช่ไหมเขต ว่ากูโอเค โอเคเพราะเป็นมึงอะ <laughs> มึงแม่ง ขอยืมคำไอ้ลูกหมามาใช้หน่อยก็แล้วกัน ก็มันน่าโดนด่าบ้างจริงๆ แม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่มีคำพูดที่ชัดเจนออกมาจากเราสองคนเลย แต่แค่สายตาและการกระทำมันก็บอกได้มากกว่านั้นแล้ว แล้วมึง ยังคิดกับกูอยู่ไหม พอน้องไทม์กลับมา มึงอาจจะไม่ได้รู้สึกแล้ว คำก็ไทม์สองคำก็ไทม์อยากให้กูกลับไปคบกับน้องนักหรือไง หน้าตุลเจื่อนลงอย่างเห็นได้ชัด ผมลูบใบหน้านุ่มเบาๆ แม้ร่างกายมันจะดูผอมเพรียวหุ่นดีไร้ไขมันอย่างกับนักกีฬา แต่ใบหน้ากับเจ้าเนื้อจนแก้มป่องจนดูน่ารักมากกว่าผู้ชายทั่วไป มีมึงอยู่ทั้งคนน่ะ กูไม่ไปไหนแล้ว อย่าไล่ให้เมื่อยปากเลย ไม่ได้ไล่ซะหน่อย ไอ้ลูกหมาทำหน้างอแงเถียงเสียงอ่อย ถ้าไม่ติดว่าพรุ่งนี้ต้องรีบไปธุระแต่เช้า ผมจะจับมันฟัดทั้งคืนเลย กูชอบจูบมึงนะ อืม กูก็รู้สึกดี <sighs> ดีนะที่หยุดได้ ไม่งั้นแย่แน่ๆ ทำไมวะ ก็มันจะมากกว่าจูบนะสิ ทะลึ่ง หมัดเบาๆปะทะเข้าที่อก ดีที่ผมทนมือทนตีนมันมาพอสมควร ก็เลยไม่ได้สะเทือนเท่าไหร่แล้ว ไว้ให้กูพร้อมก่อนนะ ตุล นี่มึงคิดจะยอมให้กูเหรอวะ ไม่ใช่ตอนนี้ไง มึงแม่งน่ารักกว่าที่กูคิดไว้เยอะเลย <laughs> ไม่ใช่ว่ารอกูไม่ได้แล้วแอบไปเอากับคนอื่นก่อนล่ะ แล้วนี่มึงอยู่กับกูมาเป็นปีอะเห็นกูไปเอากับใครหรือยัง ใครจะไปรู้ มึงไม่ได้อยู่กับกูตลอดเวลานี่ งั้นต่อจากนี้มาอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยดีไหมวะ ผมเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นจริงจัง ความรู้สึกผมตอนนี้คงคลั่งรักอย่างหนัก ผมไม่อยากห่างกับมันอีกแล้ว มึงพร้อมที่จะแชร์ห้องให้กูเข้ามาอยู่ด้วยหรือเปล่า ตุลเงียบเหมือนใช้ความคิด คิ้วเข้มขมวดแน่นจนผมเริ่มเครียดแทน มันคงจะเร็วเกินไปถ้าผมจะก้าวเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของมันที่มากกว่าความเป็นเพื่อน เฮ้ย อย่าคิดมาก ลืมมันไปเถอะ กูคงรีบไปหน่อยอะ เอาไว้ถ้าเรา มึงซักผ้านะ ล้างจานด้วย กวาดห้อง ทำกับข้าว ทุกอย่างหน้าที่มึงหมด เดี๋ยวกูช่วยตากผ้ากับรีดเสื้อผ้า อ๋อ ห้องน้ำมึงก็ต้องเป็นคนล้าง เดี๋ยวกูคิดแป๊บว่ามึงต้องทำอะไรอีกบ้าง อืม กูต้องจูบมึงไง จูบมึงทั้งคืนเลยด้วย ไอ้ลูกหมา อืม มึงสิหมา เคส ต้องตื่นแต่เช้าก็ช่างมัน ตอนนี้ผมมีความสุขจนไม่รู้จะหลับไปทั้งที่ใจมันเต้นแรงได้ยังไงเหมือนกัน โคตรดีเลย